สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ สู่ช่อง Apomii ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้อาโปจะมา unbox กล่องการ์ดแหละ นี่เป็นกล่องนี้เลย ไม่รู้เลยสิว่ามันเป็นกล่องอะไรเห็นไหม ไม่รู้ใช่ป่ะ แต่ว่าเขียนว่าบันไดใช่ไหมคะ กล่องนี้ค่ะ เป็นกล่องนี้เอ้ย Premium Hero เอ่อ พี บี สิบแปด ค่ะ เป็นกล่องที่รวมฮีโร่เนาะ โอเคค่ะ ในกล่อง Premium Hero อันเนี้ยที่เป็น พี บี สิบแปด ใช่ไหม ก็จะเป็นการรวม character ตัวละครฝ่ายหญิงแหละอโปเห็นมาคร่าวๆบางตัวแล้ว เป็นตัวละครที่อโปเองก็ชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันด้วยแหละ มาตั้งแต่ gen หนึ่งเลย ตั้งแต่แบบภาคแรกๆเนาะยันภาคปัจจุบัน เดี๋ยวมาดูกันว่ามีตัวไหนบ้างดีไหมคะ โอเค แล้วเผื่อใครไปเปิดตามบ้างนะ เปิดได้อะไรมาอวดให้อโปฟังบ้างนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยค่ะ โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องกันดีกว่าเนาะ อันนี้อโปก็เริ่มจากการแกะที่เป็นกล่องมาจากร้านเลยเนาะก็เป็นแบบนี้มานะคะ อ่า พอเปิดมาข้างในก็จะเป็น กล่องเปล่าไหมอ่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีโลโก้มาให้ด้วย อันนี้ก็เหมือนเป็นใบ warranty นะ กล่องนี้คือกล่องอะไรนะคะทุกคน อุ้ยเก่งแต่อย่างนี้เลยก็คือรีวิวกล่องไปเลยเนาะ นี่ไง นี่ไง นี่คือรวมเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ไม่ใช่ รวมเหล่าฮีโร่นะคะทุกคน เต็มไปหมดเลย มีทุกภาคเลยนี่ เรียงตามนี้ได้เลย เดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังเนาะ แล้วก็ มันจะมี character อื่นๆอีก เดี๋ยวเราเริ่มจากการฮีโร่ที่เป็นฝั่งดิจิมอนก่อนดีกว่า เนาะ เป็นการเปิดกล่องครั้งแรกเหมือนกันเนาะ โอเค ตืดตืดอ่ากล่องก็เปิดออกมาเลย กล่องน่ารักมากทุกคนดูสิ อู้อ่า สิ่งที่กล่องนี้ให้มานะคะ ก็จะเป็นเหล่าฮีโร่ที่เห็นอยู่แล้วว่ามีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่ม run text กันนะคะ แล้วก็อีกฝั่งก็จะเป็น sleeve ให้ sleeve มาด้วยน่ารักมากดูสิ เป็นฮิคาริค่ะ น่ารักสุดๆเลย คนดูสินี่ใครอยากได้นะ ไปหาซื้อได้เลยนะ ตอนนี้ก็น่าจะมีจำหน่ายแล้วแหละ โอเค กล่องก็จะประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่ม run text ของฮีโร่ให้ทุกคนฟังกันดีกว่าว่าได้อะไรมาบ้างดีไหมคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามา run กันเลย โอเคค่ะ เมื่อกี้หลังจากอโปได้ซองมาใช่ไหมอโปก็มาแกะซองแล้วก็เอาทุกอย่างมาใส่ซองใสค่ะ เพราะกันการ์ดเป็นรอยเนาะ งั้นเดี๋ยวอโปมาเริ่ม run text ให้แต่ละใบให้ฟังเลยละกันเนาะ นี่เห็นไหมทุกคน ได้การ์ดแบบหน้าตาดีมาก งั้นเริ่มจากฮีโร่ที่เป็นดิจิมอนก่อนดีกว่า ใบแรกนะคะ เป็นใบนี้ค่ะซาคุยามอน ซาคุยามอนนะคะ บอกว่าเมื่อเข้ามาในสนามแบบวิวัฒนาการสามารถ active ดิจิมอนฝ่ายเราหนึ่งตัวนะ และหลังจากนั้นนะคะ สามารถเอา option ที่มีคำว่า plug in อะตามจำนวน Tamer ในสนามเรานะ ขึ้นมือได้เลยจากกองทิ้ง ดีมากๆเลย แล้วก็ใน turn ฝ่ายเราเมื่อเราเล่น option ที่มีค่าไล่สองขึ้นไปอะดิจิมอนฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัว ดี พี ลบ สามพันจนจบ turn นะ ใบนี้โปต้องพูดก่อนเพราะอะไร เป็นใบอวยของโปเองแหละ สวยมากทุกคนดูสิ ดูสิ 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 โอเคฮีโร่ใบต่อไปนะ ใบที่สองเป็นใบนี้ค่ะ นี่ วีนัสมอน น่ารักมาก ดูความสวยสิทุกคน สวยมากเลยดูสิ อ่ะวีนัสมอนนะคะ เทคบอกว่าเมื่อเข้ามาในสนามแบบวิวัฒนาการ ดิจิม่อนฝ่ายตรงข้ามทุกใบนะคะ Security ลดหนึ่งจนจบ turn ฝ่ายตรงข้ามเลย เนาะก็คือแจกลบ Security นั่นเอง แล้วก็ใน turn ของฝ่ายตรงข้ามนะคะ เมื่อดิจิม่อนฝ่ายตรงข้ามทุกใบมีความสามารถ Security Attack ไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบก็ตามนะ จะไม่สามารถโจมตีดิจิม่อนนี้ และการความสามารถแบบเข้ามาในสนามแบบวิวัฒนาการจะไม่ทำงานนะคะ อุ้ยเก่งจังล่ะ <laughs> เก่งเกิน เก่งมากเก่งมาก อยากได้ไว้ติดตัวสักใบเหมือนกัน เดี๋ยวยังไงนะคะ ใบนี้ก็น่าจะเข้าแฟ้มสวยๆแหละ แล้วก็ใบต่อมานะคะโปหยิบมาแล้วใบหนึ่งใบนี้ก็เป็นใบหนึ่งที่โปชอบมากๆเลยนะ คือลีลิทมอนค่ะลีลิทมอนบอกว่าลีลิทมอนนะคะ ความสามารถเมื่อเข้ามาในสนาม หรือเมื่อเข้ามาในสนามแบบวิวัฒนาการ สามารถเลือกดิจิม่อนหนึ่งตัวในสนามฝ่ายตรงข้ามเนาะตอนจบ turn นะคะทำลายดิจิม่อนนั้นนะคะของฝ่ายตรงข้าม ความสามารถที่สองเนาะความสามารถต่อไปนะคะ ใน turn ของฝ่ายตรงข้าม turn ละครั้งนะคะ เมื่อดิจิม่อนนี้กำลังจะออกจากสนามที่ไม่ได้มาจากผลของการต่อสู้ สามารถทำลายดิจิม่อนเลเวลไม่เกิน ห้า ในสนาม หนึ่งใบแทนการออกจากสนามของดิจิม่อนใบนี้ได้ด้วยแหละ มีอีกความสามารถหนึ่งนะ ใน turn ของฝ่ายตรงข้ามใช้ได้ turn ละครั้ง เมื่อดิจิม่อนใบอื่นในสนามถูกทำลายทำลาย Security ใบบนสุดของฝ่ายตรงข้ามค่ะ ดีมากๆเลย เป็นใบสีม่วงที่แบบเก่งมากเทคก็คือละเอียดยิบเยอะมาก โอเค แล้วก็เข้าสู่ฮีโร่ใบสุดท้าย เป็นใบที่พูดตรงๆนะอาโปะเพิ่งเคยเห็นเขาเลยแหละ แล้วก็ค่อนข้างสวยเซ็กซี่ใช้ได้เลย แล้วก็เป็นสีม่วงด้วย ชื่อเมอร์วามอนค่ะทุกคน ดูสิคุณเมอร์วามอนสวยมาก ดูสิ น่าจะเป็นเทพอะไรสักอย่างเนาะของโอลิมปัสหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวว่ากันอีกที โอเค ความสามารถของการ์ดใบนี้นะคะ เมื่อดิจิม่อนนี้เข้ามาในสนาม สามารถใช้การ์ดในกองทิ้งของฝ่ายเราเป็นวัตถุดิบในการ Cross Heart ให้ดิจิม่อนนี้ได้อ่ามากับภาค Cross Heart เหรอเนี่ย สวยมากเลย โอเค ความสามารถต่อไปเนาะ เมื่อเข้ามาในสนามหรือเมื่อเข้ามาในสนามแบบวิวัฒนาการ เลือกดิจิม่อนสีม่วง หรือดิจิม่อนเผ่า Cross Heart ที่มีเลเวลไม่เกิน สี่ จากกองทิ้งของเราอะค่ะหนึ่งใบเข้ามาในสนามโดยไม่ต้องจ่ายค่าเรียกนะ ถ้าดิจิม่อนนี้ทำการดิจิคอสสามารถเลือกเรียกดิจิม่อนเข้ามาในสนามได้เพิ่มอีกหนึ่งใบ เรียกเพื่อนได้นั่นเองนะ เก่งมากๆเลย ความสามารถอีกอย่างหนึ่งนะคะ ความสามารถต่อไปนะคะ อันนี้ไฮไลท์เลย เป็นความสามารถสำคัญมากๆเลยนะ ใน turn ของทั้งสองฝ่ายดิจิม่อนเผ่า Cross Heart หรือดิจิม่อนที่มีความสามารถอาฆาตอะค่ะ ทุกใบในสนามฝ่ายเราได้รับว่องไว แล้วก็ได้ blocker ด้วยนะ เก่งมากๆเลยดูสิ อ่าโอเค ฝั่งของฮีโร่ที่เป็นดิจิม่อนก็ประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปมาเป็นฝั่งฮีโร่ที่เป็น Tamer กันบ้างดีกว่า ว่ามีใบไหนบ้างโอเคนะคะ โอเคค่ะ มาเข้าสู่ฮีโร่โหมดต่อไปก็จะเป็น Tamer กันบ้างเนาะเรียงตามนี้เลยอโปขออนุญาตเรียงตามภาคเลยนะคะ โอเค คนแรกเลยอันนี้โซระเนาะมาจากภาคดิจิมอนแอดเวนเจอร์นะคะทุกคนภาคแรกเลย คนนี้นะ ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้ว ใบเนี้ย ความสามารถเมื่อถึง turn ฝ่ายเราก็คือปรับ mem ค่ะ ถ้า mem มี สอง หรือต่ำกว่าก็ปรับ mem เป็น สาม เนาะ แล้วก็ความสามารถต่อไปนะ ใน turn ของทั้งสองฝ่าย เมื่อดิจิมอนสีแดงกลับขึ้นมือจากกองทิ้ง สามารถนำ Tamer เนี้ยค่ะ กลับขึ้นมือเราได้ หลังจากนั้นอะเรียกดิจิมอนที่มีคำว่านก หรือสัตว์ที่มี ดี พี ไม่เกิน หมื่นสามพัน ที่เป็นสีแดงนะของเราในมือลงมาบนสนามได้เลย แล้วก็มีขอบเขตของ ดี พี ที่สามารถเรียกเข้ามาในความสามารถนี้ได้ลดลง สองพัน ตามจำนวน Security ของฝ่ายตรงข้าม เรียกแบบเรียกฉ่ำเหมือนกันนะ แต่เรียกได้หนึ่งตัวเนาะอ่าใบต่อไป Tamer ใบต่อไป เป็นน้องมิมี่มิมี่สีเขียวสวยมาก ทุกคนน่ารักสุดๆไปเลย มิมี่บอกว่าเมื่อเข้ามาในสนามแสดงการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดของเราสามใบ หลังจากนั้นนำดิจิมอนเผ่าพืช หรือ fairy หนึ่งใบขึ้นมือค่ะ ที่เหลือเอาไว้ใต้กองเนาะแล้วก็ใน turn ฝ่ายเราเมื่อมีดิจิมอนถูกทำให้ rest ด้วยความสามารถของการ์ดนะคะ สามารถ rest Tamer นี้ค่ะ แล้วก็ memory บวกหนึ่งอ่าใบต่อไปเป็นน้องคนเล็กของภาคนี้ละ เป็นน้องฮิคาริค่ะ ฮิคาริบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายจาก Security ดิจิมอนในสนามฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบได้รับ Security Attack ลบหนึ่งจนจบ turn ของฝ่ายตรงข้ามเลยนะ แล้วก็ความสามารถเมื่อเข้า turn ฝ่ายเรา ถ้า memory เรามี สอง ปรับ mem เป็น สาม ปรับ mem ด้วยนะเนี่ยดูสิ ใครจะได้ใช้ไหมนะ เราอยากใช้อ่ะ แล้วก็มีความสามารถอีกอย่างหนึ่งนะ เมื่ออยู่ใน turn ของทั้งสองฝ่าย เมื่อ Security ของเราลดลงด้วยผลของความสามารถ สามารถ rest Tamer นี้ จากนั้นดิจิมอนในสนามฝ่ายตรงข้าม หนึ่งตัว Security ลบหนึ่งจนจบ turn ฝ่ายตรงข้ามนะคะ ดีมากๆเลยอ่ะ เล่นกับ Security ด้วย โอเค งั้นมาสู่ Tamer ต่อไปดีกว่า เป็นภาคที่ สอง และ ภาคนี้ชื่อว่า Digimon Adventure Zero Two เนาะ คนนี้ชื่อว่ามิยาโกะน้องมิยาโกะที่ใช้ฮอกมอนใช่ไหมอ่า คนนี้บอกว่าเมื่อเข้า turn ฝ่ายเรา ถ้าเรามีดิจิมอนสีแดงในสนาม memory บวกหนึ่งเลย ความสามารถต่อไปนะคะ ใน turn ฝ่ายเราเมื่อดิจิมอนที่มีสีตั้งแต่ สอง สีขึ้นไป ของเราประกาศโจมตี สามารถ rest Tamer นี้นะ หลังจากนั้นทำลายดิจิมอนหนึ่งใบฝ่ายตรงข้ามที่ ดี พี ไม่เกิน สามพัน ก็คือยิงทิ้งไปเลยนะ เก่งมากๆเลยอ่าภาคนี้ให้มาหนึ่งคนแหละ ภาคต่อไปภาค สาม แล้ว ภาคนี้นะคะ ชื่อ Digimon Tamer นะคะ ภาค Tamer เป็นลูคีลูคีของใครของตัวเองไม่ใช่ <laughs> ใช่แหละ โอเค ใบนี้บอกว่าถ้ามีดิจิมอนในสนามฝ่ายตรงข้ามอะค่ะ memory เราบวกหนึ่งเลย เป็นตัวบวก mem ของเราเนาะ แล้วก็ความสามารถ main ของเขาอะต้องเรียกอย่างนี้ละกัน Matrix Evolution นะคะทุกคน อ่า ใบนี้แหละที่ไว้ใช้ Matrix Evolution ของของลูคีนะ สามารถนำ Tamer เนี้ยและคิวิมอนเต่ามอนอย่างละหนึ่งใบจากในกองทิ้งอะค่ะ ไปเป็นสายพันธุ์รองให้กับเรนามอนในสนามฝ่ายเราได้ ถ้าทำนะคะ วิวัฒนาการสายเนี้ยไปเป็นซาคุยามอนจากในมือเราโดยไม่ต้องใช้เงื่อนไขอื่นเลย แล้วค่าไล่ในการวิวัฒนาการใช้แค่ สี่ ด้วยนะ ถ้าวิวัฒนาการด้วยความสามารถนี้สำเร็จนำ option หนึ่งใบจากกองทิ้งของเราขึ้นมือได้เลย ดีมากๆเลย แล้วก็ลูคีใบนี้บอกเลยว่าเป็น art ที่แบบเท่และดูทรงพลังมากๆเลยอโปน่าจะได้ใช้แล้วล่ะค่ะทุกคน โอเค ใบต่อไป อันนี้เป็นภาคอีกภาคหนึ่งแล้ว เป็นภาคใหม่ ภาคที่ สี่ละกัน เป็น Digimon Frontier ค่ะ น้องอิซุมิ คนนี้ที่เขาสามารถแบบโตไปเป็น digimon ได้ด้วยแบบสปิริตแหละ เป็นแฟริมอนไงทุกคนจำได้ไหมอ่าคนนี้นะคะมีความสามารถคือเมื่อเข้ามาในสนามนะ ดู Security ทั้งหมดของฝ่ายเรา แสดง digimon ระดับ Hybrid Hybrid ก็คือ digimon ที่เติบโตจาก Tamer เนาะหรือเผ่า สิบ นักรบ ไม่เกิน หนึ่ง ใบจากนั้นนะคะนำขึ้นมือ แล้วก็ถ้าทำได้นะคะ จากนั้น Recovery Deck เราอ่า Recovery หนึ่ง ที่ Security เราจาก deck นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็สลับ Security ค่ะ อ่ะใบต่อไปใกล้จะหมดแล้วเหลืออีก สาม ใบเนาะใบนี้มาจากภาคต่อไปเลยอ่าเป็น Digimon Saver ค่ะทุกคน ชื่อโยชิโนะคุณโยชิโนะเป็นสาวเห็นไหมสะพรั่งสุดๆเลยโยชิโนะนะคะ บอกว่าเมื่อเข้า turn ของฝ่ายเรา ถ้า memory ของเราไม่เกิน สอง ปรับ mem เป็น สาม ค่ะ ใน turn ของฝ่ายเราเมื่อ digimon ของเราวิวัฒนาการเป็น digimon เผ่าพืชหรือ fairy สามารถ rest Tamer นี้ได้ memory บวกหนึ่งคล้ายใครไหมคล้ายใครไหม คล้ายกันเลยเนาะสีเดียวกันด้วย โอเค ภาคต่อไปใกล้แล้วใกล้แล้วเหลือ สองคนคนละภาคกันด้วย ภาคนี้ก็คือภาค Cross Heart เป็น digimon Cross Heart ค่ะ ชื่อเนเน่ทุกคนเพิ่งเห็นไปใช่ไหมน้องเนเน่ในกล่องที่ผ่านมาเนาะอ่ะอันนี้เขาก็ให้มาด้วยนะ ความสามารถของเนเน่ใบนี้ค่ะ เมื่อเข้ามาในสนามแสดงการ์ดใบบนสุดของเรา สี่ ใบ หลังจากนั้นนะคะนำ digimon ที่มีคำว่าไนมอนเด็กลีเอสมอนและ digimon เผ่าทไวไลท์หนึ่งใบ ขึ้นมือหลังจากนั้นเอาการ์ดที่เหลือกลับไปไว้ใต้กองเนาะ อันนี้ความสามารถน่าจะตรงกับกล่องที่ผ่านมาเลยเนาะ โอเค แล้วก็ใน turn ของฝ่ายตรงข้ามนะคะ digimon ที่มีคำว่าดักไนมอนอยู่ในชื่อหรือ digimon ที่เป็นเผ่าทไวไลท์ทุกใบในสนามฝ่ายเราได้รับ blocker ค่ะ และเมื่อถูกทำลายการ์ดใบนี้นะเมื่อถูกทำลาย memory บวกสองค่ะ โอเค ต่อไปเป็นภาคสุดท้ายแล้วทุกคนเป็นภาคล่าสุดที่เพิ่งออกมาในภาคการ์ตูนเลยเนาะก็เป็น Digimon Ghost Game ค่ะ เป็นน้องลูลีสิเป็นน้องนักเรียนน่ารักมาก ภาคนี้ใครดูแล้วบ้างอปวดยังไม่ได้ดูเป็นแบบดูจนจบเลยอะทุกคนคิดว่าสนุกไหมภาคนี้มารีวิวให้โปฟังบ้างนะ โอเค น้องลูลีนะ ใน turn ฝ่ายเราเมื่อ digimon ในสนามฝ่ายเรา จะวิวัฒนาการเป็น digimon ที่มีคำว่าสัตว์อยู่ในชื่อ สามารถ rest Tamer นี้ จากนั้นค่าเรียกแบบวิวัฒนาการลดลงหนึ่งค่ะ แล้วก็เมื่อจบ turn ฝ่ายเรา turn ละครั้งนะ active digimon ที่มีคำว่าอังโกลามอนอยู่ในชื่อได้เลยหนึ่งใบ เก่งมาก ๆ เลยอ่ะโอเค ประมาณนี้เลยนี่ฝั่งฮีโร่ที่เป็น digimon และนี่ก็เป็นฝั่งฮีโร่ที่เป็น Tamer เดี๋ยวอโปมาอ่าปิดคลิปอีกทีนึงละกันว่าทุกใบอ่ะบอกก่อนว่าโปชอบหมดเลยนะ แล้วก็จะได้ใช้ด้วยแหละ แต่โปจะบอกว่ากล่องนี้น่าสนใจยังไง เดี๋ยวอโปเล่าให้ฟังเป็นสรุปดีไหมคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลย ไปกันเลย โอเคค่ะทุกคนอโปเปิดกล่องนี้เรียบร้อยแล้ว เป็นกล่องที่แบบการ์ดแต่ละใบหน้าตาดีมากสำหรับสายสะสมนะ ต้องชอบมากๆแน่เลย เพราะการ์ดทุกใบอ่ะเหมือนจะมีเฉพาะกล่องนี้ด้วยนะ art ต่างๆที่อโปเปิดให้ดูเมื่อกี้นะ แล้วก็กล่องนี้บอกเลยว่าไม่ได้ได้แค่การ์ดที่เป็นการ์ดเฉพาะ art พิเศษนะ ก็จะมีเรื่องของนี่ค่ะ sleeve น้องฮิคาริน่ารักมากๆเลยทุกคนดูสิ ดูสิ sleeve น้องน่ารักมากๆเลยอโปอ่ะเพิ่งเคยเห็นด้วยนะ sleeve แบบเนี้ยของน้องอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่าแบบมีแบบอื่นอีกไหมถ้าใครมีข้อมูลอ่ะเอามาบอกโปได้นะคะ แล้วก็ดูสิอย่างที่โปบอกไปเนาะ art ที่ได้เป็นแบบขออนุญาตหยิบไปที่อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยหยิบไปนี้ค่ะ เป็น art พิเศษเฉพาะกล่องนี้เท่านั้นนะแบบไม่สามารถหาได้จากที่อื่นอีกแล้วทุกคน โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้อโปสนุกมากเลยขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาดูอโปถึงจุดๆนี้ แล้วก็ยังไงฝากติดตามอโปที่เพจ Apomii มาคอมเมนต์คุยกันได้ แล้วก็ใน YouTube เองก็มาดูวิดีโอของอโปได้นะคะ ใน YouTube Apomii ค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย